สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นรายการของ Who is King นั่นเองนะครับโดยในรายการนี้เนี่ยเราจะนำ Creature 2 ตัว 2 สายพันธุ์นะครับเพื่อนๆมาต่อสู้กันแบบซึ่งๆหน้าเลยนั่นเองนะครับโดย Creature ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น Creature ที่มีขนาดตัวแล้วก็ status เนี่ยนะครับใกล้ๆกันนั่นเองนะครับโดยทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมาต่อสู้กันแบบซึ่งๆหน้าเลยนั่นเองนะครับโดยต้องบอกไว้ก่อนว่าในการต่อสู้ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการต่อสู้แบบโจมตีปกติโดยการใช้การกัดหรือว่าการข่วนเท่านั้นนะครับเพื่อนๆจะไม่มีการใช้ ability หรือว่าความสามารถใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะใช้ไม่ได้จริงในการต่อสู้นั่นเองนะครับโดยสมมุติว่าเราเล่น creature ที่เป็นฝ่ายชนะอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับแล้วไปเจอกับ creature ที่เป็นฝ่ายแพ้ของคลิปวิดีโอนี้ในสถานการณ์จริงเนี่ยนะครับเราอาจจะแพ้ให้กับ creature ที่เป็นฝ่ายแพ้ในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า gameplay ภายในเกมเนี่ยนะครับมันมีทั้ง ability ความสามารถนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือ skill play หรือว่าความสามารถของผู้เล่นคนนั้นๆนั่นเองนะครับว่าจะมีความสามารถในการดึงความเก่งหรือว่าจุดเด่นของ creature ตัวนั้นๆเนี่ยนะครับออกมาได้ดีแค่ไหนนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ creature ที่เป็นฝ่ายแพ้ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นผู้ชนะของสถานการณ์จริงก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับโปรดรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับให้เกิดความบันเทิงเท่านั้นนะครับหวังว่าจะไม่มีดราม่าเกี่ยวกับเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆลองทายเล่นๆกันดูนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับระหว่าง2สายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับสายพันธุ์ไหนเนี่ยนะครับจะเป็นฝ่ายชนะในคลิปวิดีโอนี้ไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาเดากันได้นะครับเพื่อนๆโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการต่อสู้ของ creature 2สายพันธุ์นี้กันเลยดีกว่าครับ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการต่อสู้ของ creature ทั้ง2สายพันธุ์นี้นั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆเดากันถูกบ้างไหมครับสำหรับในคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยนะครับหากเพื่อนๆอยากให้เอา creature ตัวไหนเนี่ยนะครับมาต่อสู้กันเนี่ยนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วหาก creature ตัวไหนเนี่ยนะครับมีโหวตสูงสุดหรือว่ามีคอมเมนต์ว่าอยากให้เอามาต่อสู้กันสูงที่สุดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะนำ creature ทั้ง2สายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับมาต่อสู้แล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับฝากกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับและหากเพื่อนๆคนไหนสนใจ creature สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะครับในเพจ Pxlz Dragon Shop เองได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ